Witt Yaa พาม่วน มาเปิดบูธผ้าไหมเด้อพี่น้องเด้อ มาเปิดบูธ ผ้าไหมครับบูธโอท็อปนะครับ ที่งานบุญเบิกฟ้าและกาชาดจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อครับ เห็นข้างหลังบ่พี่น้อง ผ้าไหมมีแต่ลายงามๆเด้อครับ สำหรับร้านพ่อใหญ่วิทย์ก็สิมีทั้ง ผ้าไหมผ้าโสร่งผ้าแพร แล้วก็เสื้อผ้าไทยสวยๆสำเร็จรูป เสื้อผ้าไทยเป็นงานตัดเด้อพี่น้องเด้อ งานสั่งตัดมีอัดซับผ้ากาวข้างในด้วยนะครับ ใครสนใจก็ทักได้นะครับผม สวัสดีช่วงบ่ายครับตอนนี้เวลาบ่าย 3:12 น.นะครับผม สวัสดีทักทาย พี่น้องบ้านแดงของเรานะครับ เป็นไงบ้างเนาะคลิปช็อตคลิป สั้นคลิปยาว ยอดวิว ขึ้นกันดีไหมครับคลิปช็อตคลิปสั้น ก็มีลูกค้า ผ่านไปผ่านมาครับ
ว่าแบบอันไหนผ้าที่มัน signature อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าบอกว่าอันไหนดีจะบอกว่าดีไปหมดเพราะว่า มันอยู่ในพื้น
ก่อนได้นะครับ ครับพ่อใหญ่วิทย์สิพาไปเบิ่งผ้า นี่นะครับ อันนี้งานเสื้อ เป็นงานตัดนะครับ งานตัดครับในหุ่นนี่ ใส่แล้วหล่อใส่แล้วดูดีแน่นอนครับผม ใส่แล้ว ดูสวยดูหล่อครับเสื้อผ้างานตัดของเรา อันนี้เป็น ของคุณผู้หญิงนะครับนี่ลายเม็ดข้าวสารเด้อพี่น้องเด้อนี่ลายประจำจังหวัดมหาสารคาม เพิ่นมาตั้งชื่อใหม่เป็นทางการครับเป็น ลายเกล็ดสิริสานะครับ เอามาออกแบบตัดเป็นเสื้อนะครับผม ผสมผสานกับผ้าฝ้ายก็ลงตัวครับสวยงามกันเลยทีเดียวครับ ใส่แล้วดูสวยดูหล่อดูเท่แน่นอนครับผม เป็นแพ็คคู่ก็มีนะครับ นี่อันนี้สำหรับสุภาพสตรีครับผู้หญิง ใส่ออกงานได้นะครับนี่แพ็คคู่ แพ็คคู่นี่ก็ใส่คู่กับ คุณผู้ชายอย่างนี้ครับออกงานได้ครับ งานมงคลต่างๆงานบุญงานบวชครับ ใส่แล้วสวยหล่อแน่นอนครับการันตี โดยพ่อใหญ่ Witt Yaa พาม่วนครับผม มื้อนี้มาเปิดบูธ ให้คุณนายนิชาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้คุณนาย เดินทางไปรับเสด็จพระองค์หญิงครับ พระองค์เจ้าสิริวัณวลีนารีรัตน ราชกัญญานะครับ ที่ขอนแก่นครับ กำลังเดินทางกลับ สนใจทักได้นะครับทุกคน เสื้อสวยๆครับวันนี้มาเปิดบูธ ขายของขายเสื้อผ้าที่งานบุญเบิกฟ้าและกาชาด จังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อมาเที่ยวงานกันหลายๆเด้อพี่น้อง งานเริ่มตั้งแต่วันที่21ถึง วันที่1กุมภาพันธ์ครับผม2569ครับ วันนี้มาเปิดร้านให้คุณนายนิชา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผ้าไหมฝั่งนี้ พี่น้อง นี่ผ้าตะโลงก็มีนะครับผ้าตะโลงไหม อันนี้เป็นไหมสบายครับผม ไหมสบายก็สิ เวลาเอามาทอแล้วมันสิ เป็นเนียนๆเป็นเรียบๆนี่เขาเอิ้นไหมสบายเด้อพี่น้อง บ่คือไหมถ้าไหมแท้ เหมือนกับว่าเขาเอามาผสมพวกใยสังเคราะห์เอาไหมมาผสมผสานกับใยสังเคราะห์ กับผ้าฝ้ายจั่งซี้ล่ะพี่น้องแล้วก็มาทอครับ ถ้าไหมแท้นี่เส้นมันสิบ่ค่อยเรียบแบบนี้ครับมันสิมีขรุขระ มันสิมีขี้ไหมขี้ด้ายครับคันถ้าไหมแท้ อันนี้ไหมสบายครับพี่น้อง ราคาจับต้องได้นะครับ อันนี้เป็นผ้าไหมนะครับผ้าไหมแท้ ผ้าไหมแท้ๆเลยครับนี่ ผ้าไหมแท้ทอมือครับ สวยๆเลยครับผม ตัดชุดได้นะครับตัดชุดได้ ชุดหนึ่งจะยาว2เมตรครับผม ชุด2เมตรสามารถตัดชุดตัดเสื้อตัดเป็นผ้าถุง ผ้านุ่งได้นะครับสำหรับคุณผู้หญิง ส่วนมากคุณผู้หญิงนิยมใส่ซิ่นไหมครับ มีหลากหลายลวดลายครับสวยๆทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง โอ้ พ่อใหญ่วิทย์ก็มักลายนี้แล้วนี่ เนาะพี่น้องงามเนาะ นี่โอ้ลายนี่แฮ่งงามเนาะพี่น้อง ทอโดยประณีตเลยนะครับสำหรับช่างฝีมือ กลุ่ม OTOP ของเรานะครับโอ้โหนี่โดดเด่นมากเลยครับพี่น้อง สีเหลืองสะพรั่งขนาดเลยถูกตาคัก ดูใกล้ๆเลยครับ โอ้สวยงามสวยงามครับ อันนี้ก็เป็นงานสั่งตัดนะครับ อันนี้มีลูกค้ามาจองไว้แล้วนะครับชุดนี้ สวยงามครับผม รับออกแบบแล้วก็ตัดให้ด้วยนะครับถ้าซื้อ ผ้าจากทางร้านนะครับ ถ้าไม่มีช่างตัดเย็บให้ก็สามารถ แจ้งไซส์ แจ้งรอบอกรอบเอวครับเรามีช่างประจำร้านนะครับผมตัด ออกแบบให้ก่อนตัดนะครับว่าลูกค้าชอบ ลักษณะไหนครับเป็นชุด ไทย ผู้หญิงก็เป็นชุดไทยจิตรลดาอะไรอย่างงี้ครับ ผู้ชายก็ตัดเป็นเสื้อไอ้ราชปะแตนได้ครับผมตัดให้ได้หมดครับมีช่าง ประจำร้าน ราคาก็สามารถจับต้องได้นะครับสวัสดีทักทายนะครับ สวัสดีทักทายเพื่อนๆตอนบ่ายๆนะครับ สวัสดีทั้ง8ดวงตานะครับ วันนี้พ่อใหญ่ Witt มา เปิดร้านให้คุณนายนิชาเด้อครับผมมื้อนี้ ก็ร้านก็ยัง จัดไม่เสร็จครับรอโต๊ะ มาตั้งตรงกลางนะครับเพื่อ วางผ้าไหมโชว์อีกครับผม ก็ประมาณเสร็จไปประมาณ 80% ได้แล้วครับ พร้อมบริการคุณลูกค้าแล้วนะครับ ทักทายกันได้นะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับช่องผมสำหรับคลิปช็อตคลิปสั้น ยอดวิวไม่ค่อยขึ้นนะครับผมไม่รู้ เป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ ยอดวิวน้อยครับเหมือนมองไม่เห็นครับ เวลาเราอัปโหลดโพสต์ลงไปเหมือนไม่มีคนเห็นเลยครับ หลักหน่วยหลักร้อยยังไม่ถึงร้อยก็มีครับหลักหน่วย ก็เลย ไลฟ์สดไปด้วยลงคลิปไปด้วยนะครับผม เผื่อจะได้เปิดการมองเห็นให้เพื่อนๆ ได้เห็นเราเยอะขึ้นนะครับ ยังไม่ผ่านนะครับยังไม่ผ่านสร้างรายได้ครับผม ผู้ติดตามได้700กว่าคนเองครับเปิด ช่องแดงบ้านแดง YouTube ได้3เดือนกว่าๆครับยังไม่ผ่าน ก็เลยลองมาไลฟ์สดด้วยลงคลิปด้วยครับ เพื่อเปิดการมองเห็นให้เยอะขึ้นให้ เพื่อนๆเห็นเราเยอะขึ้นก็จะยอดวิวยอด กดไลค์กดแชร์ก็จะได้เพิ่มขึ้นครับผม เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้มาเปิดร้านครับข้างหลังเป็นผ้าไหม ผ้าไหมแท้ทอมือครับสวยๆเลยครับทุกคน สนใจทักที่บ้านฟ้าได้นะครับ ผ้าไหมไทยณัฐนิชานะครับบ้านฟ้าพิมพ์ คำว่าผ้าไหมไทยณัฐนิชานะครับ มีบริการจัดส่ง ฟรีนะครับถึงหน้าบ้านเลยเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าสนใจบ้านฟ้าบ้านดำก็ได้นะครับ บ้านดำก็ ชื่อว่าผ้าไหมไทยณัฐนิชาเหมือนกันนะครับบ้านฟ้าก็ ผ้าไหมไทยณัฐนิชาเหมือนกันนะครับผม สามารถค้นหาได้เลยแล้วก็ เข้าไปค้นหาในตะกร้าได้เลยนะครับ เราเอาลงตะกร้าไว้เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับใครสนใจนะครับ จิ้มเลือกแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ บริการจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลย ไม่มีเก็บปลายทางนะครับมีเก็บปลายทางส่งฟรีครับผม สวัสดีทักทายตอนบ่ายนะครับทุกคน วันนี้พ่อใหญ่ Witt Yaa พาม่วนนะครับมารายงานตัวช่วงบ่ายๆนะครับ วันนี้มาเปิดบูธครับให้ คุณนายนะครับที่ งานบุญเบิกฟ้าและกาชาดจังหวัดมหาสารคาม ประจำปี 2569 ของเรานะครับ สำหรับใครอยู่ใกล้นะครับผม อำเภอใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงก็เชิญมาเที่ยวกันได้นะครับภายในงานมี สินค้าให้เลือก ซื้อเลือกหา แบบว่าชิมช็อปใช้กันอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ ของกินอร่อยๆเยอะแยะมากมายครับผมมาเที่ยวสารคามเด้อพี่น้องเด้อ มาเที่ยววัดป่าวังน้ำเย็นนำเด้อพี่น้องมากราบ หลวงพ่อสุริยันโฆสปัญโญเด้อพี่น้อง มาเที่ยวบุญเบิกฟ้ากันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อครับ สำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่ Witt Yaa พาม่วนนะครับ ก็ขออนุญาต จบไลฟ์ลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อมื้อหลังมาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงจังหวัดใกล้เคียง มาเที่ยวบุญกาชาดงานกาชาดสารคามกันหลายๆเด้อครับ ขอลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย